สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Makeover รายการที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณผู้ชมให้มีความมั่นคงทางการเงิน ร่วมเปลี่ยนแปลงไปกับเราในรายการ Money Makeover
ครับ
อ้าวหัวเราะ
อ่ะ
เอาความเดิมเมื่อตอนที่แล้วหน่อยสิทบทวน
ใช่
เอาตั้งแต่ตรงไหนล่ะเอาตั้งแต่
เอาตอนไหนอ่ะ
เอาตั้งแต่100ข้อผมชอบเรื่อง100ข้อมากๆที่
คุณแย่ง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
บอกว่า
คุณแย่งซีนผม
เอาผมชอบมาก
คุณแย่งซีนผม
เอาเหรอ
ผมต้องพูดเรื่องนี้
เอาเหรอเอาเออเรื่องอะไรล่ะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
ไอ้ร้อยข้อนี่แหละ
100 ข้อตกลงไปทำไหมบอกจะไปให้ใครทำอะไรยังไง
เอาไป
เออ
สอนลูกสอนหลาน
แล้วเป็นไง
โอ้โห มันแบบมันปิ๊งมากเลยนะเพราะมันได้มาจริงๆนะกับ
เอาเหรอ
จริงเหรอ
เป้าหมาย คือเด็กผมมี
คุณน่าจะเอามาให้ดูนะว่าเขาสแครชออกมายังไงนะ
เขาก็เป็นความลับเขาสิ
เออ
อ๋อเหรอ
เขาเป็นความลับเขาแต่มันทำให้เขาเห็นคือเด็ก คือผมเจอเด็กวัยรุ่นอารมณ์ประมาณสักม.4
ครับ
ม.5
อืมอืม
เรียนหนังสือไปโดยที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีชีวิต
อืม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 
เอาเรื่องนี้ไป apply
อืม
ให้เขาลองว่า100ข้อที่เขาอยากได้มันมีอะไรบ้างก็จะมีอยากเป็นนู่นอยากนั่นอย่างนี้
อยากได้อยากเป็นอยากฝันอะไรนะอ่าอ่า
เสร็จแล้วมันไปเวลาไปตัดออกเนี่ยมันจะเหลือขอบเขตของความอยากได้อยู่
อ่ะ ถูกต้อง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 
ไม่มาก แล้วมันก็จะรู้ว่าเฮ้ยก้นบึ้งจิตใจเนี่ย
ถูกต้อง
มันอยากเป็นอย่างนี้นี่หว่า เด็กผู้ชายอยากทาลิปสติก
เออกำลังคิดอยู่เลยนะกำลังคิดอยู่เลยเฮ้ยบางคน
เอา เห็นตุ๊ดเลย เห็นตุ๊ด
ไม่ใช่
ไม่รู้ไง
เลยบ้า
พูดเล่นพูดเล่น
บางคนไม่รู้ไงเอ๊ะแบบว่า
อยากเป็นนางสาวไทยอะไรเงี้ย
เออ <laughs> ใครไม่รู้เออใครไม่รู้
อ๋อ
เออ
วันต่อมาก็เลยพาแฟนมาเจอเลย
อ่า
พ่อครับนี่แฟนผมครับเบิ้มครับ
อ่าเข้าประเด็นเข้าประเด็นโอ้โห
เออเออ
อ่า
ไม่แต่จริงๆคือมันทำให้ตัดช้อยหลายๆอย่างที่มันแบบฟุ้งซ่านอ่ะบางทีเขาก็ไม่รู้หรอกว่าชีวิตเขาจริงๆ
เออ
คือเขาบอกว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องจิตวิทยาไง
ต้องการอะไร
เออ
คือมันมีบางอย่างที่มันอยู่ใต้จิตสำนึกเรา
ครับ
แล้วเราค้นหามันไม่เจอหรอกเวลาเราไม่รู้ตัว
อ่าฮะ
มันต้อง
แต่พอมันอยู่ในสภาวะการบีบคั้น
โดนอะไรกระตุ้นบางอย่างใช่
ด้วยเวลาด้วยหลายๆอย่าง
มันทำให้เราต้องแบบ
มันมีคนเขียนมาหาผมเนี่ย
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้บอกว่าเนี่ยลองไปทำดูแล้ว อยากถามว่าแล้วให้ทำไงต่อแต่ว่าทำไม่ครบ
เออ
อ่า
100 ข้อ ผมก็ไล่กลับไปว่าเฮ้ยคุณผิดกติกา
ทำไม่ครบร้อยไม่ได้
ไม่ได้ ทำไมไม่ได้หรือเปล่าเพราะว่ามันจะไม่ถูกกลไก20นาทีบีบ
อ่าฮะ
ในการบีบเออ
คือบางคนอาจจะคิดได้แค่บอกว่า70 80ข้อนั่นเพราะว่าคุณยังไม่ได้เค้นมันออกมาจริง
อืม
90ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
95อย่างเงี้ย
ๆมันจะมีไอ้ติ่ง
อีกห้าข้อน่ะแหม
ก็อีก5 ข้อ10ข้อเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่มันอยู่ในลึก
เออ อ๋อ
ออกมาจากซิลิบัมก้านสมอง
ๆลึกสุดใจ อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเหลือเวลาอีกประมาณแบบครึ่งนาทีอย่างเงี้ยอีกห้าข้อปรากฏว่าเป็น
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เออมันจะปิ๊งออกมาเลยว่าสุดท้ายแล้ว
ห้าข้อของจริง ของจริง
แล้วผมว่ามันเป็นอะไรที่มันสนุกอะ
อยากเป็นนางสาวไทย ครับ
เออ
ถ้าคุณลองไปทำนะคุณแบบเฮ้ยเฮ้ยมันใกล้จะหมดเวลาแล้วเรายังไปได้นิดเดียวคือแรกๆคนบอกนะคนบอกเฮ้ยหมู100อย่าง
อ่า
เอาจริงไม่หมูนะ
ไม่หมูไม่หมู
100อย่างเนี่ย
ไม่หมู
ยากยากยากอยู่
ผม
เออ
ยากอยู่
เคยทำแบบนี้อีกแบบหนึ่งแต่มันไม่เหมือนกันแต่เป็นคำถามเนี้ยคำถามวนไปวนมาวนไปวนมาแล้วเขาอยากดูว่าเราเนี่ยตอบเหมือนกันไหมแล้วในที่สุดเราจะรู้ว่าเราอะความฝันจริงๆต้องการอะไร
เออ
อ๋อนี่
แต่อันเนี้ยมันเป็นสององค์ประกอบซ้อนอยู่ในเรื่องไอ้100ข้อ20นาทีเนี่ยเรื่องหนึ่งมันคือเป็นความฝันใช่ไหมซึ่งถ้ามา
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน เออ
apply กับด้านการเงินเนี่ยความฝันของคนส่วนใหญ่มันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องการเงินแหละ
ใช่
เพราะมันไปฝันให้ไกลไปให้ถึงเนี่ยไม่มีเงิน
อ่า
ไม่มีเงินไปไม่ได้
ไม่ได้หรอก
อ่าฮะใช่
เออ
มันก็เกี่ยวเนื่องกับการเงินกับอีกอันหนึ่งคือตัวตนของตัวเอง
ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าไอ้ตอนเรามากรองหลังจากกติกาพอเก็บไว้1วันเรากลับมาเปิดปุ๊บแล้วเรามาดูอะไรที่มันเป็นขยะหรือมันเลอะเทอะมันก็ดีดมันออกไปเราก็มาดูว่าวิธีดูไอ้เรื่องของความฝันที่เราอยากฝันให้ไกลไปให้ถึงทั้งหลายเนี่ยนะเขาบอกว่าให้ดูที่เป็นความปรารถนาอย่างยิ่งยวดอ่ะ ที่แบบมันเออว่าเราอยากเป็นจริงๆว่ะเราอยากได้จริงๆว่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะถูกทอนออกไปกลุ่มหนึ่งใช่ไหม
อยากได้จริงๆ เอออยากได้อยากเป็นจริง
อือฮึครับ
แล้วก็เขาบอกว่าในกลุ่มเนี้ยที่ว่าคุณ shortlist ออกมาแล้วโดยธรรมชาติเนี่ยมันจะมีทั้งความฝันระยะสั้นระยะกลางระยะยาวอยู่ในนั้นเช่นบางอย่างคุณอาจจะอยากได้ iPhone เพราะว่าตอนคุณเขียน100ข้อเนี่ยมันอะไรที่มันคิดเร็วๆมันมาก่อนแล้วพอยิ่งนานยิ่งนานมันจะเริ่มมองไกลขึ้นไกลขึ้น
อ่าฮะ อ่าครับ
vision มันจะออกไปไกลขึ้นเพราะมันก็มีพวกนี้อยู่ในตัวของมันเช่นเราอยากมีครอบครัวที่น่ารักมีบ้านเล็กๆอะไรนะมันก็มีอยากไปมาลดีฟอยากอะไรมันมาหมดอ่ะทีนี้พอไอ้ตรงนี้มันจะเริ่มเห็นไงว่าระยะสั้นระยะกลางระยะยาวของเป้าหมายแต่ละอย่างมันคืออะไร
อ๋อ